สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี เอ่อ เปลี่ยนชื่อใน Facebook นะครับ ก็ เริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจาก ปึ๊บ เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วคลิกที่สามขีด สามขีดแล้วเลื่อนไป ที่ ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงฟันเฟือง คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วคลิกคำว่า ตรงตั้งค่าที่เป็นรูปคนนะครับ ตั้งค่าปุ๊บ เสร็จแล้วเลือกข้อมูลส่วนตัว ปุ๊บ ชื่อนะครับ นี่ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยปั๊บ อ่า ทีนี้จะเปลี่ยนชื่อ ว่าอะไรก็ พิมพ์ไปเลย อยากเปลี่ยนชื่ออะไรครับ เขา เอ่อ เลือกว่าจะเปลี่ยนชื่อบนโปรไฟล์ ปึ๊บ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  เดี๋ยวแบ็กกลับไปก่อนนะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนชื่อของคุณบน Facebook ได้ในขณะนี้ เพราะว่าคุณได้เปลี่ยนชื่อภายใน หกสิบ วันที่ผ่านมา อ๋อ ผมเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่า ผมเพิ่งเปลี่ยนไป ยังไม่ถึง หกสิบ วันเลยไม่ให้เปลี่ยน แต่สำหรับใครที่จะปรับจะเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนตามโมนี้เมนูนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จแล้ว อพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราเซฟ เซฟเสร็จ ชื่อเราก็จะเปลี่ยนเลย ตามนั้นเลย นะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าใคร ไม่รู้ว่า จะเปลี่ยนยังไงก็ทำตามคลิปนี้นะครับ ครับผมขอบคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ